แม่เนี่ยครับผมที่เพิ่นจะเปิดราคาครับ ของแม่ดำโอ้ท้องบ่ครับตอนนี้ครับ
ยาท้องอันละ
ท้องประมาณ
ทับแล้วมันสี่เดือนเนี่ยมั้งจ้ะ
โอ้ประมาณสี่เดือนประมาณสี่เดือน
ร้อย
ประมาณสี่เดือนเนาะครับเนาะ ตัวตัวไหนลูกคน
ตัวนี้
นี่ลูกคนเป็นตัวผู้ครับงามอยู่ครับผมจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณ ว่ามันได้หกเดือนแล้วล่ะ
หกเดือนนะครับเนาะเป็นตัวผู้ครับผมมังแข้งมังขามันครับ
ว่า ว่าสุนทรมีหน้าเมษา
เล็บงามอยู่ครับผม นี่ครับลูกคน ตัวนี้คือแม่คนครับ แม่คนใหญ่ดีครับอ่างอ่างใหญ่ลึกดีครับผม
สามสิบธันวา
กกหางใหญ่ครับผม กกหางใหญ่เง่า หางลามดีครับ
ไปแล้วไอ้น้ำลูกไปไป
นี่ครับหนาเขาคนเปิดดีครับผม
ไปนอนน้ำเด้อลูกเด้อ
ตาคนหนึ่งมีตำหนิแล้วครับเนาะ ตาคนที่เป็นตา ตาฟ้าฟ้าครับน้อยหนึ่งครับแต่คนเห็นคนเห็นหงอยู่ครับผม นี่ครับตาคนครับ เพราะเป็นตาฟ้าฟ้าเล็กน้อย แต่คนเห็นหงอยู่ครับผม เอียงเพิ่นว่าเอียงมุ้งเหี่ยวอยู่ตามันครับ เป็นเจ้าเลี้ยงครับผมเพราะว่าค่อย เอาไปเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก ลูก ลูกนี่ประมาณตัวที่สามครับได้ทองมันบ่
จ้า
นี่แหละครับผม ทรงลูกคนดีนะครับเรื่องการทรงลูกคน ครับบงบงหางคนครับหางใหญ่ล่ามดีครับผม นมสีเต้าครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ นี่แหละครับผมสามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละครับมันมันดิ่นครับมันวัดบ่ได้แต่ประมาณได้อยู่ครับผมร้อยสามสิบขึ้นนี่แหละครับ
ฉันเพิ่งฉีดยาผมมันตื่นเข็มหมอ
ครับ ในท้องนี่ พับพรบ้านครับในท้องเนาะ พรบ้านครับผม
พอบ้านตะปีใหญ่งาม
ขิ้งดี ขิ้งดีครับผมพอพันพอพันใหญ่งามอยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
นี่ นี่ไทยเพิ่นครับผม
หยุดหยุด
ท้องนี่ประมาณสี่เดือนนะครับเพราะว่าลูกเพิ่นหกเดือนครับ ถ้าพอพัน พอพันบ้านแต่ว่าพอพันนั่นงามครับ ใหญ่ดีครับแข้งขาดีพอพันเพิ่น พอคุ้มฝูงใหญ่นะครับ นี่แหละครับแข้งขาเพิ่นครับ
ใบสามมาขายบนพอพันเดี๋ยวพอพันมา
ครับแข้งงามดีครับเพิ่นนะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขิ้งดีครับลำตัวยาวดีครับผม หน้าเขาเปิดดีครับ
ยอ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 
ลูกคนเป็นตัวผู้ครับผม ช่วงลูกดีนะครับเด้อกล้วยตัวนี้ นี่ครับไทยชัดเลยครับ พี่น้องได้เห็นกันชัดครับ นี่ครับตามันรอน้อยหนึ่งครับเราเป็นเห็นหงอยู่ครับ
สอนก็หางหาง
ครับ
หางพ่วงงาม
เล็บขาเล็บยังสวยดีครับ กล้วยมันมีหลายตัวเลยอยากแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงผู้ใดที่อยากเลี้ยงนะครับผม ไปกินยาน้ำให้น้ำหน้าเฮาบ้านเฮาก็ สนใจกระทักเลยครับ
บ่เลือกหญ้า
กินกินยาดีแล้วแม่เนาะ
กินหญ้าดี
ครับผมกินยาดีครับเพิ่นว่ากินยาดี มีแห้งเกี่ยวบ่ว่าซั่นเด้ตัวนี้บ่เลือกกินนะครับบ่เลือกยาบ่เลือกหยังครับกินหมด
กล้วยฟอกนี่บ่เลือกจักตัว
ครับ สวยดีครับผมนี่แหละครับ
หญ้ายุ่งเรียนเฮากล้วยเพิ่นบ่กิน
สูงร้อยสามสิบขึ้นครับประมาณ
ซุมนี้กิน
วันวัดบ่ได้ นี่ครับหน้าสวยครับเนี่ยก็ได้อาบน้ำดีๆกันใกล้อยู่ตอนนี้มันนอนตมมาใหม่เนาะหน้าเขาเปิดดีครับผม นี่ครับ
เอาของมันอยู่ใจกันไปเลยสูงร้อยหกสิบ อืมเป็นกล้วยมันยัง
นี่แหละครับผม
จะไปไหนล่ะลูก
สวยดีครับหน้าเขาเพิ่นงามงามครับ เลือกข้าวก็ง่ายดีครับเนี่ย เลือกข้าวเพิ่นครับ สวยดีครับผม เอาคลิปนี้ผมก็ได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับเนาะกล้วยหลายตัวครับเพิ่นเนี่ยมาอัปเดตราคาเนาะครับเนาะ ผมเลี้ยงก็ดี บ้านยังเนี่ยครับอะ
แรก
บ้านแว้งตำบลนะ ตำบลหมูมนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเนาะ บ้านแว้งครับตำบลหมูมน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับกล้วยของพ่อเอฟนะครับเนาะ คมนี้เปิดร้านมันได้ก็พ่อเนี่ย
ได้แล้ว เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับ ในท้องมี มีมีลูกครับนั่น
บ่บ่ฮู้บ่ทันได้ฮู้
บ่ท่านได้รู้นะครับเนาะ
เออบ่ได้บ่ได้ซึ่งก็ตัวนั้น บอกว่ายังบ่ท้องรถ ยังบ่ท้องไหน
ท้องว่างนะครับเนาะ
เออท้องว่าง
แต่แต่นี่ได้ลูกเพิ่นครับนี่บ่
เออนี่ล่ะลูกมัน
ลูกเพิ่นตัวผู้ครับผมงามดีครับลูกเพิ่น กล้วยเป็นบ้านเฮาครับผม สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับ เปิดราคาอยู่เจ็ดสิบห้าครับผม งามดีครับผมหน้าเขาเปิดดีครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่ดีครับผม หางไทยก็สวยดีครับ หางยาวลามดีครับผม ช่องลูกลูกจะลูกแล้วนั่นตัวน้อยๆตัวผู้ได้เดือนหรอพ่อ
อ่ะสิบ่ได้เจ็ดเดือนมือ เจ็ดเดือนนี่นะ
ลูกลูกตัวผู้เจ็ดเดือนนะครับเนาะ
ครับเออประมาณเจ็ดเดือนนั่น
เจ็ดเดือนนี่แสดงว่าท้องยังยังบ่รู้ว่าท้องบ่ท้องครับ
เออยังบ่รู้บ่บ่ได้รับ
โอ้
ท้องว่างหรือบ่ว่างครับเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ ตอนนี้ท้องเพิ่นอาจสิว่างเด้อครับ ค่อยค่อยลูกแรกบ่
บ่
โอ้ตัวนี้เป็นเป็นลูกที่สอง
ครับ
ครับ ตัวผู้ครับผม งามดีครับทรงทรงลูกดีเลยครับสีดอกเหล้า งามดีครับผมตัวผู้ ราคามันเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับผม
ต่อรองได้เจ็ดสิบห้า
ราคาต่อรองไหนนะครับเด้อเจ็ดสิบห้า งามครับนี่ครับข้างหน้าคนครับ อัตลักษณ์ เป็นควายเป็นบ้านเนาะครับผม เอฟ ซี ผู้ใดสนใจพี่น้อง เกษตรกรผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงคิดอยากเลี้ยงควายก็ทักมาครับผม เบอร์โทรก็ ใส่คลิปเพื่อเก่าแหละครับผม ราคาก็ต่อรองได้ ครับ
แต่ละโคม
ครับ สวยครับคมนี่ครับ เจ็ดหมื่นห้าครับเนี่ยครับ ผู้ใดที่สนใจก็ไปเลี้ยงกินยาน้ำให้น้ำหน้าเขาก็ ทักมาได้ครับผม รีบทักยังไงได้ครับเด้อ ราคาพ่อฟังอยู่ครับพ่อไปเลี้ยงอยู่ครับผมสำหรับมือไม่หัดเลี้ยงอยากเลี้ยง ราคากับพ่อแพงครับ หมอครับงามครับ ที่สิเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับผม หน้าเขาหน้ามันสวยนะครับก็ตัวนี้ครับ เอาผ้าลูกในท้องไอ้ลูกตัวนี้มันโตที่ไหนพ่อ
ลูกที่สามครับ
ตัวตัวที่สาม
ครับ
โอ้แต่ว่าท้องว่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้สถานะท้องว่างครับ
ครับท้องว่าง
เอาไปทับกับ พ่อพันธุ์ดีๆเลยเลยครับเนี่ย สูงดีครับ งามดีครับค่อยตัวนี้ ไทยชัดเลยครับผม แข้งขาเพิ่นครับนี่ เดี๋ยวมันจะได้ไปถ่ายลูกให้เพิ่นเบิ่งกันนะครับเนาะ ลูกคนนี้ใส่แล้วพ่อ
ลูกว่าล่ะลูกมันจะไล่มาก
แข้งขาใหญ่ดีครับ งามครับครับ สวยดีครับผม สวมงามเลยครับง้อเพิ่นก็เลย มาแล้วครับลูกไส้เพิ่น เป็นตัวผู้นะครับ สายของกรมบริษัทครับผม เป็นตัวผู้ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเห็น คลิปแล้วก็ทักมาแล้วครับเนาะนี่ครับลูกไส้เพิ่นครับ โอ้ทรงลูกดีนะครับ สีดอกเหล้าดีครับผมลูกเพิ่น อ่องข้อสองอ่องครับผม แข้งขาใหญ่เต้งเป็นตัวผู้ครับ อ้วนดีครับลูกคนน่ะ วันตกสวงไส้ ทั้งสองขางเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ กกหางใหญ่ดีครับผม ลูกคนน่ะท้ายสวยดีครับเป็นตัวผู้ครับผม ครับนี่ครับท้ายมัน สีงามครับลูกคนเลย แม่ก็ท้ายสวยลูกก็ท้ายสวยครับ เดี๋ยวผมถ่ายคน ถ่ายลูกคนงามๆนะครับ สีดอกเหล้าเลยครับลูกคนน่ะ ทรงลูกดีครับผมแม่เนี่ย พี่น้องได้ไปผู้ใดได้ไปกับ บ่ผิดหวังครับ เอาไปทับกับพ่อดีๆเลยครับตัวนี้ทรงลูกดีครับการทรงลูกคน งามดีครับผม ลูกคนเป็นตัวผู้นะครับเนาะสายของกรมปศุสัตว์ นี่แหละครับแม่เพิ่นน่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ <coughs> ทักมานะครับเนาะ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเพื่อเก่าแหละครับผมห้ามเดี๋ยวผมอยู่ข้างหน้ามันครับ หน้าสวยดีครับก็จะไหน บงเล็บบงขาบงเล็บเพิ่น
บ่มีตำหนิ
ครับมุ้ยจำนี้พอเนาะ
บ่มี
ขาบ่ทกหางบ่ดอก
บ่ครับ หางบ่ดอก
ครับ งามดีครับผม บงครับ แข้งขาบน ไง ไงทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ตัวที่ ตัวตัวที่สามเนาะลูกคนนี้เนาะ
ครับ
ในท้องว่างนะครับเนาะ
ท้องว่างคณะท้องว่างครับ
ครับ คลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับผม
การรถผมก็ได้ชอบแปดพอเลย
นี่ นี่นะครับ
เอาทายมาทางนี้เด้อ
ว่าผมมี
พี่น้อง เอฟ ซี มานี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กด subscribe นำกดกระดิ่ง
นี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่อมด้วยนะครับ